สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกล้าดี Variety รายการที่ปลุกความกล้าการเป็นผู้นำในตัวคุณ ผ่านโครงการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลก Change the World Speech Contest ที่จัดมาตลอดต่อเนื่องจนถึงปีที่ หก ประเทศจะพัฒนาหากต้นกล้าที่เราปลูก มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษา และเป็นผู้ที่มีศีลธรรมนำความคิด และเวทีแห่งนี้แหละค่ะ ที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชน ได้มาแสดงความคิดเห็น แสดงความสามารถในการใช้ภาษา ใช้คำพูดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงโลกอีกด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เรายังคงอยู่กับการกล่าวสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกภาษาไทยกันต่อค่ะ กับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของแต่ละระดับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
มีคำพูดของคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน สามารถพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราในการตั้งใจทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จ แต่จะดีแค่ไหน ถ้าเราได้เป็นผู้พูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้เอง จากเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะ และคนแรกนั่นก็คือ น้องปิยพรเอี่ยมพุก ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ไปชมกันเลยค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ความรู้คือทรัพย์ประเสริฐค่าเลิศล้ำ คุณธรรมสร้างความคิดจิตแจ่มใส เดินถูกทิศคิดถูกทางสร้างทางไกล เปลี่ยนโลกได้สุขสงบพบแสงทอง จากคำประพันธ์บทนี้แสดงให้เห็นว่า ความรู้คือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้มีความก้าวหน้าล้ำ คุณธรรมเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้พบกับสันติสุข การเปลี่ยนแปลงโลกไม่ใช่การเปลี่ยนวิถีการโคจรของโลก แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในโลก เปลี่ยนวิถีที่ยุ่งยากให้เป็นวิถีที่เรียบง่าย เปลี่ยนเส้นทางการคิดให้เป็นทางสีขาว เปลี่ยนจากโลกที่ล้าหลังให้เป็นโลกที่ก้าวหน้า ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงโลกควรเปลี่ยนคนในโลก ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงใครต้องเปลี่ยนแปลงตนเองก่อน ควรเปลี่ยนที่ใจและทัศนคติที่มองโลกด้านบวก มีความรังสรรค์ต่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมโลก เปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยความรู้ ผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้ต้องเป็นผู้มีวิชาความรู้ ทุกความรู้อาจไม่ส่งผลให้ก้าวหน้า ทุกความก้าวหน้าต้องมาจากความรู้ ความรู้ที่เราศึกษาสั่งสมมาวันละเล็กวันละน้อย วันหนึ่งจะเป็นขุนเขาหิมาลัยแห่งความรู้ที่เด่นตระหง่านทายท้าฤดูกาล จนเปลี่ยนโลกเล็กให้ประเทศของเราสู่โลกใหญ่ ที่มีทุกประเทศอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข เปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยศรัทธา มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและเพื่อนร่วมชาติร่วมโลก ณ ทวีปที่รกร้างว่างเปล่า สหรัฐอเมริกาได้ก่อตั้งประเทศมา สองร้อย กว่าปี เป็นอภิมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลก เพราะผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของเขา ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย ศรัทธาในเชื้อชาติอเมริกันชน ดินแดนแห่งนี้จึงเป็นประเทศแรกที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย โลกจึงได้รู้จักมหาบุรุษแห่งยุคสมัย นามว่า ยอร์ช วอชิงตัน เป็นการเปลี่ยนแปลงโลกในด้านการปกครองครั้งยิ่งใหญ่ เป็นแบบอย่างและต้นแบบให้แก่ประเทศต่างๆได้เจริญรอยตาม เปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล คนที่มีวิสัยทัศน์คับแคบไม่อาจเปลี่ยนแปลงโลกได้ คนที่สายตาสั้นไม่อาจนำพาให้ประเทศก้าวหน้าได้ ประเทศที่พื้นที่เป็นเกาะเล็กๆ ถูกล้อมรอบด้วยน้ำทะเล ไม่มีน้ำจืดจะบริโภค ไม่มีพื้นที่ทำการเกษตร ผู้นำประเทศน้ำตาไหลเมื่อคราวตั้งประเทศครั้งแรกๆ แต่ปัจจุบันกลับเป็นประเทศที่ร่ำรวยติดอันดับโลก เป็นต้นแบบของการศึกษาโลกยุคใหม่ และโลกได้รู้จักชายร่างเล็กแต่หัวใจใหญ่ นามว่าลีกวนยูแห่งประเทศสิงคโปร์ เปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยความรัก มีคำกล่าวว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่หมายถึงผู้นำที่มีมหาชนจำนวนมากรักใคร่ แต่หมายถึงผู้นำที่มีความรักใคร่ต่อมหาชนจำนวนมากต่างหาก ถ้าเราทุกคนมีความรักในหัวใจ โลกก็ไม่มีคนเห็นแก่ตัว เราจะเปลี่ยนแปลงโลกที่ชิงดีชิงเด่น ให้เป็นโลกแห่งความโอบเอื้ออาทร โลกจะถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นครอบครัวใหญ่ที่ไม่มีเชื้อชาติวรรณะ ผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้ควรเป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม เพราะคุณภาพคู่คุณธรรมเป็นอุปกรณ์ในการเปลี่ยนแปลงคน เปรียบคนเป็นดั่งอุปกรณ์ในการเปลี่ยนแปลงโลก พวกเราควรร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงโลกที่ล้าหลัง ให้เป็นโลกที่ก้าวหน้า เปลี่ยนแปลงโลกที่เบียดเบียน ให้เป็นโลกที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงโลกควรเปลี่ยนทัศนคติของพวกเราก่อน เมื่อทำได้ โลกนี้จะเป็นโลกที่มีความศิวิไลซ์อย่างแน่นอน เปลี่ยนตนเองให้เรียนรู้สู่สร้างสม เปลี่ยนสังคมให้งามงดสุขสดใส เปลี่ยนบ้านเมืองให้จรัสพิพัฒน์ไกล เปลี่ยนโลกให้ก้าวหน้าสู่ฟ้างาม
ความรู้คือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้มีความก้าวหน้าล้ำ คุณธรรมคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้พบกับสันติสุข ผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกได้จะต้องมีความรู้คู่คุณธรรม เป็นคำพูดที่เฉียบและคมมากเลยค่ะ เพราะเราจะได้เห็นจากตัวอย่างจากผู้นำหลายประเทศที่นำพาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองได้ และเป็นที่รักของมหาชนทั้งหลาย แต่ละท่านล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติที่กล่าวมาในข้างต้นทั้งสิ้นค่ะนี่เป็นความคิดของเยาวชนที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าชื่นชมจริงๆเลยค่ะ และน้องคนต่อไปที่จะมากล่าวสุนทรพจน์ให้เราฟังคือ น้องจิตรดา บวรเมธา รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ไปฟังกันเลยค่ะ
ท่านคณะกรรมการ ท่านคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ปริชาติแย้มดอกบานอวดสายตามนุษย์ในคราวฤดูหนาว นั่นคือความงามที่มากับฤดูกาล บัวแย้มดอกบานประดับโลกในบึงที่เจิ่งด้วยน้ำ นี่คือความงามที่ขึ้นอยู่กับสถานที่ แต่มีดอกไม้ชนิดหนึ่งที่แย้มดอกบานโดยไม่ได้ถูกจำกัดด้วยฤดูกาล ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสถานที่ นั่นก็คือดอกรัก ความรักจะเบ่งบานและหอมหวนแม้ในฤดูกาลที่ร้อนอบอ้าว แม้ในผืนทะเลทรายที่เวิ้งว้างกว้างใหญ่ ความรักจึงเป็นพลังมหัศจรรย์ที่จะเปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ เปลี่ยนโลกที่ชิงดีชิงเด่นให้เป็นโลกที่โอบเอื้อและโอบอุ้มซึ่งกันและกัน เปลี่ยนโลกที่เหยียบย่ำและเย้ยหยันให้เป็นโลกที่ชื่นชมและเชิดชูต่อกัน เปลี่ยนโลกที่ขัดแข้งขัดขากัน ให้เป็นโลกที่ก้าวไปได้ไกลและก้าวไปด้วยกัน เรามาร่วมกันเปลี่ยนโลกด้วยความรักที่มีอยู่ในหัวใจของเราทุกคน ความรักจะช่วยเปลี่ยนโลกภายในคือหัวใจของเราให้มีชีวิตชีวา ให้อยู่กับคืนวันอันปราโมทย์ ถ้าเราดึงความรักออกจากหัวใจเรา หรือดึงหัวใจเราออกจากความรัก มนุษย์ก็จะริษยาตาร้อนกัน ผู้ที่มีจิตใจริษยาย่อมทนไม่ได้ที่เห็นความรุ่งเรืองของผู้อื่น ยอมไม่ได้ที่เห็นความสำเร็จของคนอื่น อยู่ไม่ได้ที่เห็นความก้าวหน้าของคนอื่น แล้วการแย่งชิงความเด่นความดังก็เกิดขึ้น แต่เมื่อดอกรักได้หอมหวนในหัวใจของเรา การปลอกเปื้อนของธุลีใจก็พลันหมดไปในทันที โลกก็จะถูกเปลี่ยนให้น่าอยู่อย่างคาดไม่ถึง ความรักยังช่วยเปลี่ยนโลกน้อยๆคือครอบครัวของเราให้เป็นสวรรค์บนดิน ถ้าไม่มีความรัก บ้านก็ไม่ต่างอะไรจากเรือนจำรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ลูกกรงเหล็กให้เห็นเท่านั้น แต่ถ้ามีความรัก บ้านก็จะกลายเป็นมหาวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่ได้มีเพียงแค่แท่นบูชาให้จุดธูปเทียนเท่านั้น ความรักจึงยกคือค่าแห่งความขัดแย้งออกจากบ้าน สวมมงกุฎแห่งความปรารถนาดีแทนที่ และสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความรักก็คือ ช่วยเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกให้เป็นดินแดนแห่งสันติภาพ เสรีภาพและภราดรภาพ มนุษย์เราแม้จะผิวขาวอยู่ในภูมิศาสตร์เขตหนาว แม้จะผิวดำอยู่ในภูมิศาสตร์เขตร้อน แม้จะผิวเหลืองอยู่ในภูมิศาสตร์เขตชื้นอุ่น แต่คนเราก็มีเลือดสีแดงเหมือนกัน มีหัวใจสี่ห้องเหมือนกัน มีหยาดน้ำตาที่ใสใสเหมือนกัน เราจึงรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ความรักคือดวงดาวที่ไม่เคยเลือนลับไปจากฟ้ากว้าง คือพฤกษาชนิดเดียวที่เจริญได้โดยไม่เลือกพื้นที่ คือปีกพญาอินทรีผู้เดียวที่ไม่เคยครั่นครามต่อพายุฝนอันโหมกระหน่ำ ความรักจึงเปลี่ยนฟ้าสีเทาให้เป็นฟ้าสีทอง เปลี่ยนหัวใจที่โหยหาเป็นหัวใจที่หรรษา เปลี่ยนความโศกเป็นความสุขได้ หนทางที่จะแสวงหาทุกความสุขของมนุษย์นั้นจึงไม่มี เพราะความสุขของมนุษย์นั้นมีอยู่ทุกหนทางแล้ว เพียงแต่เราก้าวเดินด้วยความรักในทุกย่างก้าว แล้วเราก็จะพบว่าความสุขนั้นมีอยู่ทุกที่ที่เราก้าวเดิน หยิบดวงดาวทอประกายที่ปลายฟ้า ส่องแสงพาสู่จุดหมายที่ปลายฝัน เอาความดีเป็นขอร้อยสร้อยสำคัญ มอบความรักให้แก่กันโลกมั่นคง
ความรักเปลี่ยนโลกจากภายในของเราให้มีชีวิตชีวา และยังเปลี่ยนโลกน้อยๆ คือครอบครัวของเราให้เป็นสวรรค์บนดิน ยกความขัดแย้งออกจากบ้าน มีความปรารถนาดีเข้ามาแทนที่ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงโลกแห่งการแตกแยกให้เป็นโลกแห่งการแบ่งปัน เป็นการกล่าวสุนทรพจน์ที่ชุ่มชื่นใจเหมือนเอาน้ำผึ้งมาชโลมหัวใจให้เราได้มีชีวิตชีวาจริงๆเลยค่ะ ขอเพียงแค่เราได้ฟังแล้วนำไปคิด คิดและลงมือทำ พี่แนนเชื่อว่าการกล่าวสุนทรพจน์ของน้องๆไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ
ความสำเร็จของโครงการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลก เติบโตขึ้นมาทุกๆปี และมีส่วนสำคัญในการผลักดันเยาวชน ให้เป็นนักพูดแห่งความดี ที่มีความสามารถในด้านภาษา ถ่ายทอดเนื้อหาออกมาได้อย่างเหมาะสม รวมไปถึงบุคลิกภาพของนักพูด และความเป็นผู้นำ นับว่าโครงการนี้มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ ได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้มาตลอดต่อเนื่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการกล้าดีVariety ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พี่แนนสัญญาว่าครั้งหน้าจะนำเอาเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย